ถ้าหามเขาไม่อยู่ เอาเสือพี่น้องเลยไปอ๊บอ๊บเออ ระวังเด้อระวังเด้อ โต้ไม่อัน ต่อไม่ขยุง อ๊บ อ๊บ อันอยู่ทางเทิงเนาะ
นี่แหละ
อืมพี่น้องเลย เออเป็นจังใดพี่น้องใครเบิ่งแน่เนาะ เลิกโพดบ่ดูว่าจังใดอันนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่าจนจะเพียงเอว เนาะอืม
เพื่อก่อขึ้นอีก
เออเพื่อเฮาก่อเพื่อเฮาเทพื้นอีกเนาะ เพราะว่าเฮาพี่น้องเลย
แข่งที่นั่นครึ่งนะ
แข่งแต่อยู่เทิง
ลุ่มๆ
เออ โดย อ๋อ เสียงลมตึงตึงเทเด้ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ พายุพี่น้องเอ้ยเอ่อพัด เอ่อกระหน่ำหวั่นไหวทางนี้เนาะ อ่าโธ่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่หูสู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพบพ้อกันกับช่องของบ่าวจันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะคือเก่าคือเดิม เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาอัปเดต หนองปลาเนาะทางไอเอเฮา เพิ่นโทรกิ่งกลางโทรหาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าป้าโตอ่าเด็กเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าท่วมหัวท่วมหางแล้วว่าซั่น อ่าเข้ามาเบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะอ่าเฮ็ดถูก อ่าตามบอกอยู่บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งแน่เด้อเนาะ เอามื้อนี้ก็ว่าจันมาแต่เช้าๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฮอดพี่ก็ประมาณก่อนเที่ยงเนาะอ่ามาแล้วก็พบพ่อ กับอ้ายเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยพี่เนาะกำลังกลุ่มขมุมกันอยู่ โอ้ย อ่า สายลมชวดชวดซ้ำใบไม้ซอยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งนี้เนาะ ป๊าดโต เบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งก่อน
มีค่าอยู่ได้ค่ามาหามคนไม้ขึ้นช่อย
จน ถ้าหามเขาไม่อยู่ เอาเสือพี่น้องเอ้ยไปอ๊บอ๊บเออ ระวังเด้อระวังเด้อ ป๊าดโต้ไม่อัน ต่อไม่ขยุง อ๊บ อ๊บ เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่นี่เนาะ ป๊าดโธ่
เพิ่นว่าแนมหน้าแนมหลังอยู่พุ่นว่ะ
อืมดึกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยจนท่วม อ่าสิท่วมหัวแล้วอันนี้เนาะป๊าดโธ่ มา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 สบายดีก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อไอ้เด้อปาโต้บ่ได้มา อ่าอัปเดตเล่าพี่น้องเอ้ยมาโลด ปาโต้ท่วมหัวยืนมือได้ได้อันนี้เนาะ
ง่ายเลยเนาะ
โอ้เป็นนี่ได้อ้ายมันสบายอยู่บ่
มันก็สบายอยื่พื้นมัน
เออ
แข่งหน้าเทิงมัน
อ่าแข่งแต่ตอนอันอยู่ทางเทิงเนาะ
นั่นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ย เออเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เนาะ เลิกโพดบ่หรือว่าจังใดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีแล้ว
อ่าจนจะเพียงเอว เนาะ
เพื่อก่อขึ้นอีก
เออเพื่อเฮาก่อเพื่อเฮาเทพื้นอีกเนาะ เพราะว่าเฮาสิ เทปูนใส่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่ อ่าผู้ <laughs> มาเราเห็นแต่หัวปลอปลออยู่พี่น้องเอ้ยนึกว่าบ่มีคน สมอยสมีอยู่ อือ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเป็นรูปเป็นห้างแล้วบัดที่นี่ เออ โอ้อันนี้ก็ ดินเพิ่นขุดขึ้น
ทำนี่ป่ะ
แม่น แม่นอันนั้นพอแล้วเนาะความลึก เพื่อเฮาเทขึ้นอีกเทกับประมาณจัก เอ่อสิบพุ่นไปจักเนาะ เพราะว่าความหนาของเพิ่นนี่นะเพราะว่าย่านมันซึมค่ะมันบางเนาะ อืม ต่อออกเบิดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โต
เทคัดมันเอา
เออเทได้ก็คัดมัน เอ็มข้างพี่น้องเอ้ย โอ้ซ้ำกันอยู่บ่อ้าย อ่าความอันน่ะความเบอร์ความมันนั่นเพิ่น อืม
ซ้ำอยู่แล้วแม่น
เออซ้ำบ่ซ้ำกะบัดแล้วบัดเฮาก่อพุ่นเนาะจังจับเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
จับมือ
อ่าโอ้ ต้องได้โทรสั่งอันน่ะดินเฮดินทรายมาซะแล้วซะอันนี้เนาะ <laughs> ไปทางใดได้สะลูกเมีย อยู่เฮือนพุ่นบ่ โอ้ โทษพี่น้อง
กินข้าวอิ่มกิน
ห่านพี่น้องเอ้ยกินกับหยังมื้อนี้
อ่าเดี๋ยวไปไล่มองไปที่เดี๋ยวเช้า
โอ้กินปูกินปลาคือเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นเนาะหลังจากที่บ่าวจันขุด ขุด <laughs> เอ่อขุดหนองอันนี้แหละเมื่อหลุดเจ็บอ้ายเอ้ย
เอว
อ้าโธ่มาไขลังบวมมื้อนั้นเอ่อห้องให้ ใส่แตกอยู่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ยคดเคลียร์ เอ่อให้บ่าวบุญเพิ่นพามาหาหมอตอนกลางคืนเลยมื้อนั้นเนาะ
ถามอยู่เอ้าบ่จันคือนอนคุดขี้โค้งแบบนั้นเลย <laughs> ให้เมียแชทถามอยู่
<laughs> เออว้าโตสะพี่น้องเอ้ยอ่าเอาเนาะเป็นนี่ได้สะอ้ายอัปเดตเบิ่งหัวเบิ่งสวนก่อน หุ่มห่อแล้วบ่
ยังเลย
โอ้โตพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่หุ่มบ่ห่อ ยังบ่พอซ้ำว่าซั่นพี่น้องเอ่อตะนงตะนางเฮาเนาะ อ่าโตหมดแล้วอยู่บ่กาขุดมื้อนี้แล้วบ่ คำแล้วแล้วมื้ออื่นนี่ว่าจันสิได้โทรสั่ง เฮสั่งทรายมาเลยเนาะ เพราะว่า สิได้ก่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก่อขึ้นมาก็ให้มันเลยขึ้นมาพี่แหละเนาะ
อยากให้อันซื้อน้ำมาให้นะ
อ่า โดยชื่อหยังเนาะ
ซื้อ รถ
อ่ะล่อล่อเข่งนะบ่
แห้งเลยล้อเข็น
โอ้แล้วเอ้าเจ้ายังบ่ได้มีเลยเนาะ
บ่มีนะ มีแต่เฮ็ดเรือนก็มีแต่ยืมเขานะ
โอ้นึกว่า โอ
ยืมเขาไล่เกรง้ใจเขา
อยากอันอยากได้ล่อล่อยู่น่ะเนาะ
แม่นแหละ
อืมพอได้ยู่ขี้ดินขี้ดอนพี่น้องเอ้ย
อยู่ให้อยู่ชายนะ
อ่าโดยโดยโอ้
ยามเทพื้นเราได้ใช้ล่ะ
โดยอันว่าจันก็ลืมไปได้พี่น้องคิดว่าเรามี อ๋อตอนนั้นนั่นอันยืมน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นยืมน้ำเข้า
โอ้ ยืมน้ำมันพอเฒ่าก่อนซื่อโอ้ยลืมไปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวบ่จันซื้อมาให้เด้อ <laughs> อ่า
มันมีตัวนั้นน่ะสบายแน่นอนนะ
อืมมื้อนี้ว่าจันซื้ออ่า ตะนางกับอัน เสียมส่วนมาเพิ่มให้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปเบิ่งก่อนจะทางง่ายทางนั้นเนาะวางตีนวางมือดูนี่ก่อนโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ กาแล้วอยู่ดอกมือนี่เนาะ
พูดง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
มันบ่ยากเนาะ
เอ่อท่วมหัวแล้ว
ถ้าบ่จังแล้วก็ได้
เออเฮาต้องกัน เคลียร์ให้มันอันหน้าดินเพียงกันอีกไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ยัง ยังรอมันก่อนยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดพี่ทางเอ้ยเพิ่นสบายดีเด้อเอ้ยเด้ออ่าเป็นจังไดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับพี่ช่าง กินเรียบร้อยแล้ว หนาวบ่หนาวบ่ หนาวเนาะอยู่พี่เนาะลมพัดตึงตึงพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ธรรมดาเนาะ โอ้ยังบ่พอพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้บ่ยังบ่พอเพิ่นโอ้เบิ่งหั่นพี่น้องเอ้ยเอาลงมาเบิดเอาเด้อน้ำหั่นเด้อ <laughs> อืมยังบ่พอซ้ำพี่น้อง เออนี่ ก็ประมาณ เจ็ด หก หกเมตรเจ็ดเมตรเนาะอ่ายังยังยังน้อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ <laughs> มีปิ้งปลากับอันลาบซีนเด้อว่าจันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย อ่า
ม่วง
อันนี้ต้นมะม่วง นี่
จักชนิดนี่หลาย ยาละชนิดบ่
โอ้หลายสายพันธุ์อยู่เด้ว่าจันเอามามื้อนี้ห้าต้นพี่น้องเอ้ย เอามาไว้ปลูกเลื่อนนี่แหละว่าซั่นเนาะแต่ว่าขั้นตอนแรกต้องเอาป้าไว้นี่ก่อนเนาะ
ปลูกระยะห่างเติบได้เนาะ
<laughs> เอ่อ
มะม่วงค้ามันดูป่ะ
แม่น หลายหลายสายพันธุ์อยู่ เอ่อบ่ได้บ่ได้คือกันเบิดว่าซั่น อ่าไว้ให้ใกล้ๆอันน้ำเราดีแหละพอให้เราหดถ่าเนาะ เอ่อพอให้เราหวดมานี่พี่น้องเอ้ย โอ้ โดยโดยผูกพักหญ้าหาพุ่นเราเปื้ออยู่พี่น้องเอ้ยทั้งนั้นเนาะ อ่าที่โท
เริ่มใจ
<laughs> เอ่อ มื้อนี้มีแต่ซื้ออุปกรณ์ กับแนวกินมาให้เบิ่งหั่นพี่น้องเอ้ยว่าจะซื้อหยังแน่เมื่อกี้นี่อันนี้อันอ้ายจำเป็นใส่อยู่บ่ ใส่อยู่เนาะเออเพราะว่าไม่น้ำเที่ยง เพราะว่าสิ ให้เราก่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องให้เราจับเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ครบมืออยู่นี่พี่น้องเอ้ยอ่าเครื่องมือสร้าง เนาะอันนี้เป็นตะนางซื้อมาเพิ่มอีก
เป็นนิ่งเบิ่ง
อ่านิ่งมึงอยู่หั่น อ่าเป็นโลโลละหกสิบพัน อืมเป็นขายเป็นโล สั่งข้างในอันนี้สิบสี่ สิบสี่กิโลเนาะ สิบสี่กิโล จักจักเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน อ่าโต หากคือสิเดืออยู่อ้ายเอ้ย เนาะ <laughs> ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดยังมีตออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะต้องหาอิหยังมาคุมอ่าจูดตอนี่อีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่า อ้อมอ้อมเบิ่งก่อนมื้อนี้เนาะเดี๋ยวทางแม่เพิ่นว่าสิ เจาะน้ำก่อนว่าซั่น อ่าเพราะว่ามันต้องน้ำต้องมาก่อนเนาะเฮาสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮาสิปลูกสิหยังเฮาต้องใช้น้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิได้มาเจาะอยู่แถวพุ่นแหละอยู่ใกล้น้ำสร้างอันบนอ้ายเพิ่นขุดมื้อนี้พุ่นแหละ <laughs> อ่าลองเบิ่งอยู่ อืม เอ่อ เดี๋ยวเดืออยู่เดืออยู่เนาะเดือแล้วก็อ้ายเก็บไว้เด้อเนาะเอาเมื่อพุ่นแหละไว้เฮ็ดอันแนวอื่น
เลยขาดประตู
<laughs> เออไว้อัด
ผู้หมกม่วงกันต้องอัดประตูง่วงมันก็พลาดไปแล้วมาก็ได้ง่วงอะไร
โอ้โดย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 ต้องเผื่อประตูอีกได้นี่เนาะ ว่าเจ้าว่าผู้ดีได้ไปจักอันนี้เนาะ เจ้าบ่ <laughs> เจ้าว่าบ่เรือใช่ไหมจัก
บ่พอก็จะได้ บ่พอก็จะได้หาเฮ็ดเอาแล้วแหละ
โอ้ยผู้ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดประตูทอดเอาแล้วนะ
พอดีเป๊ะเลย ซื้อมาก็ได้ อืมอืม พอดีเลยพอดีเลย นี่
เรือก็เรือลำน้อย
เออบ่ต้องตัดมันก็อย่าม้วนไว้นี่เลยรถ เออ เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
งาม
พอดีงาม อืมอันนิ่งไปพุ่นเลยก็ได้ไอ้ไปทางหัวเจ้าไปพุ่นเลยรถเออ โอเค นิ่ง
ตอนนี้
เออ
ไม่ใช่ออก
อ้าโตมากันมากัน กล้วยเราก็กำลังติดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามัน ต้องอ่าจงดินซะก่อนเนาะ จังซั่นมันบ่งามมัน
ยามนี้แบบนี้แหละ
อืม
กล้วย
เออเดี๋ยวจังอ้ายจังงั้นเอาอันเอาตะปูมาตอกบ่ได้เนาะหุ่มห่อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เกียนลักหัวเล็กๆน้อยๆถือว่าเข้าที่เข้าทางบาดที่นี่ อ้าโธ่ <laughs> เออ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตักไงตักไงอยู่นี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าใครอยู่มันห่มเนาะห่มไม้ต้นนี้
เออ
อ่าไล่ไล่พ้นพี่น้องเอ้ยต้นนี้ว้าตัวเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้
เย็นอยู่บนมือป่า
อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสุคนเสียงลมเสียงแรงเข้าแน่น้อยนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กะพอดีว่าอยากมาถามแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะอยากมาประเมินเรื่องดินบล็อกสิกอนี่แหละเนาะ ประมาณเท่าไหร่อ้ายวะ อ้ายคิดว่า ฮอดบ่ร้อย สองร้อย เนาะกลัวบ่
มาร้อยห้าสิ อืม
อ่า เพราะว่ามันต้องเขาเอาขึ้นมาเพื่อพี่อยู่แล้วเนาะเพราะมันสูงเติบได้พี่น้องไอ้พี่ เพียงเอวว่าจันเนาะ
แม่น
แล้วก็เพื่อเทพื้นขึ้นไปอีกก็ สิยกขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าเขาต้องก่อดินบล็อกเนี่ยมันต้องอยู่บนระดับนี้เนาะ
เงินสองร้อยเนาะ
เยันเกือบสองสามร้อยเพิ่มไปจักเนาะ
สองร้อยสองร้อยสามฮอด
อ่า อ่าถ้ามันเดือกับว่าเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ
ว่า
พี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องอยู่ประมาณนี้แหละ
เออ
เพราะว่ามันไปให้ข้อเพื่อปูเพื่อปลาเต้นเนาะย่านมันออกนะแล้วก็เพื่อเฮาสะดินอันนี้ลงมา ปรับคันให้มันเปรมอีกพี่น้องเอ้ยเอ่อก็เรื่องดินเรื่องรอนเดี๋ยวว่าจันสิสร้างมาอีกเนาะมีแต่ไอ้ เอาตัวนี้กล้าแล้วอยู่มื้อนี้เนาะ อืมโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นลงเป็นเหลี่ยมเรียบร้อยอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ขุดนี่แหละเสียบจกตัวนี้แหละเนาะ ขุดเมื่อโล คอดเคียเข้าคือสิบ่แม่นดอกเพราะว่ามื้อนั้นนิ้วมันสิออกพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเจ็บเนาะ <laughs> ออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
มีเลิก
เออนี่ โอ้ง่ายอยู่คือดินเนาะดินแบบแบบปุบปุยพี่น้องเอ้ยดินแบบปลูกพังยังได้สบายอันนี้เนาะ เอ่อปลูกก็ยังก็ซื้อสิงาม
ใช่
อืมโดยอันต้นมะม่วงอันอันบ่จันเอาไว้อยู่พุ่นได้เด้อ
เลย
เอ่อเวลาอ้ายอยู่น้ำยังกะ เอ่อหดหดใส่อยู่ใกล้หันก่อน เนาะ
แบบนี้มันปลูกมัน
อ่าโดยพี่น้องเอ้ย
แข่งแต่ทั้งครึ่งนะ
แข่งแต่อยู่เทิง
ลุ่มลุ่มก็อ่อน
เอ่อ โดย พอดีพอดีแหละพี่น้องเอ้ยเอาเอาซ้ำนี่พอเนาะบ่ต้องเอาไปใกล้กกไม้หลาย อ่าเพราะว่าให้สิได้ บัดอนาคตทางหน้าก็สิได้เอาเตียงเอาหยังนั่งส้มปลาอยู่นี่เพิ่นว่าแม่เพิ่นเว้าเนาะ <laughs> เอ่อก็สิได้ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะสิ เป็นรูปร่างหน้าตาแบบใดอันนี้หนองปลาหนองไม้อันนี้ก็เอ่อเฮ็ดแบบใหม่บัดนี้ เพราะว่าบ้านเฮามันถ้าใช้ อ่า แพยางเนี่ยมันยามแล้งมาแล้วมันขาดเนาะมันน้ำน้ำมันซึมคือเก่า บ่กุ้มว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
พวกเลี้ยง
เออ ก็เลยสิเฮ็ดแผนการแบบนี้เอาบัดนี้เนาะ <laughs> เออ
เห็ดมันนี่เนี่ยคน
โดย
เห็ดแน่เลยแน่เลย
โอ้ยเนาะบ่แม่นสิเฮ็ดซาบอ่าว่ายน้ำคือน้องอันบ้านน่ะสาวพรซะบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดดน้ำต่ำเนาะเป็นหยังอันนี้เนาะโอ้
ไปน้ำ
เออคักอยู่ได้นี่ อ่าโธ่ หมอตู้ไปใช้ซะเนาะอยู่เฮือนบ่ เออวันเสาร์มื้อนี้เนาะบ่ได้เข้าเฮียนไปหาดินหาหัวแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวว่าจันสิสั่งมาประมาณ ดินบล็อกประมาณเอาสามร้อยเนาะ แล้วก็แห่รถหนึ่งทรายรถหนึ่ง แล้วก็กระปูนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันซื้อมาให้อีกเนาะ อ่ะถือว่ามามื้อนี้ก็ถือว่ารวดเร็วว่องไวพี่น้องเอ้ยบอกปุ๊บ เห็นผลปั๊บโลดเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอออันนี้ก็จะว่าเราเวกไว้ท่าค่อยซื้อไปจักเนาะ
เออมันเออ
เออโทรบอกเพิ่นว่า พ่อก่อนเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อเฮ็ดปะได้ว่าซั่นเนาะเราส่งรูปไปให้อ๋อสิแล้วได้ได้เราว่าพี่น้องเอ้ยนี่จะเป็นเราถ่าซื่อๆได้นี่เนาะ เรียบร้อยไปแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าเป็นรูปเป็นห้างเนาะก็เข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ยเหมาะอยู่ผู้ดีผู้ดีซำนี่หนองปลาเนาะ ถ้าใหญ่กว่านี้หลายมันก็เป็นสระว่ายน้ำพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออลองเบิ่งลองเบิ่งอ่าก็มีแต่ให้อ้ายเพิ่นจับลงจับเดียม แล้วก็ก่อให้มัน ละเอียดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อตรงจับน้ำทงน้ำเที่ยงบ่จันชื่อมาให้ครบบ่แล้วเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าโต อืม วิว
อะไรก็ไปหาซิปบ่ อะไร ครบแล้ว
คมเลิกไปเดินหกสิบพุทธประจักษ์เนาะ เออ
คิดนี่แหละเดี๋ยวที่
อันนี้มันเบิ่ง อันเขาเอาขั้นขึ้นไปสิมันคือสูงซื่อๆเนาะ พอแล้วเขายังสิเฮ็ด ว่าเขาก่อกันแล้วเขาก็ปรับสระให้มันเปรม มันก็สิต่ำลงพี่น้องเอ้ยอันนี้มันเอ่อเพิ่นคูณขึ้นก่อนซื่อๆเนาะ อ่าโดยโดยโดย <laughs> ไปซะเนาะโอเคทางนี้ อ่าวางมือก่อนก็ได้ทางนี้อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยไปเฮือนซะก่อนบัดนี้ไปเบิ่ง ไก่เบิ่งกาอัปเดตเบิ่งกัน อ่าอิหยังก็แท่น อ่าอันเฮือนครัวเจ้าก่อนไปฮอดไสแล้ว
แล้วแล้วนะ
แม่เพิ่นว่าแล้วหรือบ่เราว่าอยากเบิ่งเนาะ
เออเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โธ่โดดเร็วว่องไวเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปไปเบิ่งไปส้มผักหญ้าหาหุ่นแล้วก่อนเอามาให้เราปลูกมื้อนั้นไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นนานแล้วพอปอมา
ห่าน อืม จังนี้พี่น้องเอ้ย ไก่กาหาวุ้งของเราก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์เนาะบ่มีตัวเจ็บตัวป่วย อ่าสะดวกสบาย อ่าพี่ มีอ่างลงอ่างน้ำดินเรียบร้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป้าโต อ่าขี้ง้ออยู่อ่าเพิ่นออกแม่แพร่ลูกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะลายแผ่นดินแล้วสำนี้ก็ได้ อ่าถือว่าโอเคเนาะ โอ้มีตัวไข่แล้วบ่เอ้ย ย่านอยู่เด้อนี่เนาะหน้าแดงหุ่นๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ <laughs> พี่ทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เออมันโดดเนาะเหมาะเย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเนาะบ้านสวน
เออ
เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ไปแต่ละมื้อโอ้คักแล้วนี่
โดย
โอ้คักแล้วคักแล้ว
แบบ อุดมสมบูรณ์เนาะ ใส่มาเบิ่งอยู่หันทางนี้ ว้าโธ่เป็นต้องย่องอยู่บัดที่นี่เราเฮ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ เราสาบเรียบร้อยแล้ว เนาะ
เออ
อ๋อติดอยู่บ่ติดอยู่บ่กะโลอยากได้อยู่บ่ เอาอยู่บ่
ก็อยากได้อยู่นั่นแหละ
มันจังเดือมมันจังทำความสะอาดง่ายเนาะ
เออ
เออโดยใช่พี่น้องไงเอ้า เดี๋ยวว่าจันมารอบหน้ารอบในก่อนเดี๋ยวสิซื้อมาให้ใส่เนาะติดปึ๊บลงไปนี่พี่น้องไงมันจังเวลา อ่าเอื้อยจอยเพิ่นเฮ็ดความสะอาดมันจังงามเนาะมันจะง่ายเนาะอันนี้อยากปัดยากหน่อยนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมันอ่ามันโมเมนต์กระเบื้องเนาะโอ้เราก็มีฝีมือได้พี่น้องเอ้ยนี่คักจับเป็นลงเป็นเหลี่ยมเรียบร้อยคิดว่ามันสิบ่ได้ออกแบบซี่ได้มื้อก่อน <laughs> เออซาเห็นมันเฮ็ดนี่ห้วยเนาะเออมันยุ่มมันย่อยว่าซั่นเออเฮ็ดตองย่องอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ยคักปานหยังเออคักคักคักไอ้เนาะอ่าติดกระเบื้องใส่ยังสิงามอันนี้เนาะโอ้คักแล้วคักแล้วโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวว่าจันสิเอากระเบื้องมาให้ใส่นี่โอเคเลยเนาะผ่านตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสีมือละเอียด
ทาแล้วทาได้ของเนี่ย
เออโอ้ท่านั้นก็ทาเรียบร้อยแล้วบ่เออสีซาเออแต่ว่าแม่เพิ่นว่ายังบ่ได้แล้วได้เพิ่นยังสิเฮ็ดห้องให้หมอน้อยอยู่เอ่อมื้อหน้าพุ่นแหละสิซื้ออันแผ่นเรียบมาให้เนาะกับไม้เอ่อมาตอกใส่ให้กั้นห้องให้ลาวว่าซั่นน้ำมือเพิ่นสิเป็นบ่าวแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> พี่พี่น้องเอ้ยทางนี้ป๊าโธ่มามื้อนั้นยังเป็นเบี้ยน้อยๆมาบัดนี้เนาะโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยมืดอื้อคือคือเก่าเนาะ <laughs> เออโดยโอ
มักสลีก็ปลูก้ไว้บ่จันเด้
ฮะ
ปลูกมักสลีอีกได้
ป๊าดโธ่เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นแผนกของทางเอื้อยจ้อยตัวนี้เนาะทางไอเอนี่เพิ่นผ่านแล้ว <laughs> มาทางเรื่องเรื่องการปลูกเลยยกให้เอื้อยจ้อยเพิ่นพี่พี่น้องเอ้ยอันนี้หมักดงหมักเด่น
ใช่แล้วเบิ่นข้าวมา
อ่า หมักคงหมักเขือเนาะอ่าตัวอันนี้พักยังจะเป็นตืดอยู่นี่
กาดบ่จันซื้อมาให้หั้นนะ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะมายำมายี่
แล้วมันเพิ่นก็ยุบไปแล้วมัน
เอออันนี้ผักแพรวโอ้ครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเรากำลังขยายออกมาพี่เนาะ
โดย
อันนี้อิหยังก็เจ้าปลูกหมักซิลี
โดย
อ๋อ
ยังอยู่ในมันกะ
อื
ว่าสิปลูกอยู่ดินแม่เขาแล้ว
ม โอ้ <laughs> พุ่นบ่
เลย
เอ่ออยู่พุ่นบ่พาวก็ยาเนาะอ่าเพิ่นยังสิ
ปลูกเลาะแคมมัน
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจันสิอันบอกอีกที่นึงก็ได้บ่ได้
โดย
อ่าเดี๋ยวอ่าบ่จันซื้อหมักม่วงมาส่วนหนึ่ง
โดย
อ่ายังยังต้นหมักหุ่งเนาะยังสั่งเพิ่นไว้อยู่ในห้านอ่าเดี๋ยวเพิ่นยังสิเอามาให้อยู่ว่าซั่นเนาะ
ต้นหนูมันจะปลูกยาก
อืมแต่ว่าตัวนี้มันนั่นเนาะอ่าต้นมะพร้าวเรานี่มันอยากเอ่อมีแต่เอ้ยอันนั้นเด้อขุดขุดเงาเพิ่นได้เอาขี้ฝุ่นใส่แน่เนาะเอ่อยังพอมันตกหน้าแล้งนะเฮาใส่ฝุ่นบ่เป็นหยังดอกบาดนี้เนาะโอ้โดย
กำลังค้นดินแล้วมา
แม่นต้องควนดินใหม่ควนดินเนี่ยต้องอ่าใส่ฝุ่นเพิ่นอีกเนาะนี่สองต้นนี่ยังบ่ได้ตายได้พี่น้องแต่ว่ามันขาดการบำรุงหน่อยนึงเนาะบำรุงเพิ่นอีกหน่อยนึงพี่น้องได้ผลโอ้เนาะผ่านผ่านพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ <laughs> อ่าโตโดยเอาใส่มือหน้ามือในพุ่นแหละอ้ายเนาะเดี๋ยวว่าจันสิอ่า
เป็นมากแล้วมันกี่ดา
หมากสีดาก็เป็นหมากแล้ว
นี่ฮะ
โอ้อันนี้ต้นหมากสีดาพี่น้องเอ้ยตัวนี้หมากสีดาใหญ่ได้บ่จันซื้อมาให้นี่เนาะ
มันเป็นมากเลย
โอ้เป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย
นี่กระต้น
เออ โอ้ กินตลอดปีตัวนี้พี่น้องเอ้ยหมากสีดานี่กินได้ตลอดเนาะ เออเอาพี่น้องเอ้ยถือว่าอุดมสมบูรณ์ <laughs> เออโดยโดยโดยพี่อ่าตัวมีตัวตายอยู่บ่อ้ายอัปเดตล่าสุด
บ่
สมอยเนาะ
เป็นยัง
อ่าก็มีแต่ว่าเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นเนาะมีโอ้น่ะเริ่มสิไข่แล้วข่อยเบิ่งเนาะ อ๋อ
เฮ็ดไว้ละห่างเลย
อื มโดยโดยโดยเอาสามมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวว่าจันสิสั่ง อ่า เทหางทรายมาเพิ่มให้อีกเนาะ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยปะไว้ทางดินของแม่เพิ่นพุ่นแหละ อ่ากะ ผากอันเฮ็ดเดียมเฮ็ดหยังเพิ่นไว้ท่ามื้อนี้เนาะ
แม่น
โดยเดี๋ยวมื้อหน้าสิสั่งนั่นมาเด้อ โดยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกได้มื้อนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอยู่เฮือนอยู่ซ่านก่อนเดี๋ยวว่าจันอ่าเอา ค่าเหือค่าแห้งเพิ่นก่อนแม่เพิ่นบอกว่าเอาให้ทาง ไอ เอ ไว้ ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่เด้อว่าซั่นเล็กๆน้อยๆอ่าทางอ่าช่วยเราซื้อกับข้าวกับน้ำว่าซั่นเนาะเอามื้อนี้อ่ามอบให้อ้ายค่าแห้งเด้อเนาะอ่า สามแสน พี่น้องเอ้ยเนาะเออโดยโดยเอามื้อหน้ามื้อในสิมาใหม่อีกเนาะ เอาเมื่อปะก็ได้บัดนี้โดยขอบมุกขอบใจ
ดีเด้ อบ่จันเด้อขอขอบใจ
โดย
ที่มาเยี่ยมมายามขอให้เดินทางปลอดภัย
โดย <laughs> โดย
เด้อบ่บุญนำเด้อ
โดย
โด ยโดย
สู้ๆได้เด้อ
สู้สู้สู้ๆขอบใจหลายๆเนาะโอ้ถือว่าว่องไวพี่
อ่า
ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีเองมันเป็นหน่อย
น้องเอ้ย อื ม โดยครับอันมีเพิ่นบอกว่าอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นสิให้ถมหนองตัวนี้เนาะ เดี๋ยวสิเพิ่นว่าอนาคตเดี๋ยวเพิ่นสิ ให้เลี้ยง สัตว์ป่าว่าซั่นเนาะ <laughs> เพิ่นสิเอาสัตว์ป่ามาให้เลี้ยงอืมจะเป็นจิงโจ้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกวมเลยก็ได้
โดยจังว่าเพิ่นยังเดี๋ยวบ่แล้วกันเนาะสิเอาอัน
แม่น
อ่าซื้อล้อยู่มาให้เรามันบ่มีล้อพี่น้องเอ้ยโอ้ลืมไปเราขาดล้ออ๋อ
ต้องมีล้อแล้วเนี่ย
ไปเอาไปเอาน้ำผู้เฒ่าเพิ่นก็
<laughs> คิดว่ามีล้อ
ที่พื้นมันต้องมีล้อแล้ว
เกรงใจเพิ่น
อืมแม่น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 เอาเอาโอเคโอเคเดี๋ยวจังว่ากันซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักคนงามเนาะ
งามขนาด
ขี้กงขี้ไก่ใส่เนี่ยโอ้แหงคัก
ใกล้ใส่เลย
อืม
เอาขี้ไก่ออกมาจากคอก
อืม บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักนี้เนาะ
โดย
โอ้ธรรมชาติซะพี่น้องเอ้ยปาโต ไปซะเนาะเมื่อป้าก็ได้เด้อ <laughs> โดย พี่เป็ดเรากับพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> อ่าพี่ทางนี้ก็ เราทาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อ่องต้อง อ่าสีบ่ได้ลาบ่ได้ลงจักดีพี่น้องเอ้ยเดือมมามากเนาะ อ่าโธ่ <laughs> งาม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 พี่น้องเอ้ยเออเอาเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ต้อง ต้องขอขอบคุณขอบคุณแล้วก็ อ่าขอบมุกขอบใจทาง ไอ เอ นำเนาะอ่าที่เพิ่นเฮ็ดบ้องไว้เอามื้อหน้ามื้อในมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาปูนเอาอุปกรณ์มาอีกก่อนเนาะมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนที่เขารับเขาชมพี่น้องเอ้ยติดตามทางครอบครัวของไอเอมาตลอดเนาะนี่ก็เป็นบ้านสวนเป็นอ่าครอบครัวต้นแบบ เนาะที่ เศรษฐกิจพอเพียงให้เราดำเนินแบบบ่ต้องดิ้นรนมากมาย เลี้ยงไก่เลี้ยงกามีผักมีหญ้ามีต้นไม้ต้นตอกปลูก กินบ่ต้องแบบว่าซื้อเนาะพี่น้องเนาะโอ้เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆทางเมวันสุริเพชรจากฝรั่งเศสพี่น้องไงได้นิมิตให้เป็นเฮือนเป็นซ่านให้มีการปลูกการพังแบบนี้เนาะขอบคุณขอบใจ อ่าขอบคุณขอบคุณที่เอิ้นใส่ทางบ่าวจันนำเนาะหักเป็นแม่แล้วก็ เป็นลูกพี่น้องไงเพิ่นก็ถือว่าสนับสนุนให้บ่าวจัน สดสวย เป็นเคสที่ยังบ่เคยเฮ็ดว่าสัตว์พี่น้องไงเนาะโอ้ยโดยขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเนาะเอามื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี พ่อแม่พี่น้องกันบัดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพบเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี <laughs> อ่าผู้พี่น้องเอ้ยต้นไม้ใหญ่คือเก่า สวดสวดอยู่ทางนั้นเนาะ